ปัญหาที่ไม่ควรถาม นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อะไรบ้างคือกวลีการาหารที่หยาบหรือละเอียด ผัสสาหาร มโนสัญเจตนาหาร วิญญาณอาหาร ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ท่านโมริยะภักขุนะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมกลืนกินวิญญาณอาหาร นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรถาม เราไม่ได้กล่าวว่าย่อมกลืนกิน ถ้าเรากล่าวว่าย่อมกลืนกินก็ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมกลืนกิน แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรหนอ อันนี้เป็นปัญหาที่ควรถาม ในปัญหานั้นควรชี้แจงให้กระจ่างว่า วิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความบังเกิดในภพใหม่ต่อไป เมื่อวิญญาณอาหารนั้นมีอยู่สลายตนะย่อมมี เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมสัมผัส นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรถามเราไม่ได้กล่าวว่าย่อมสัมผัส ถ้าเรากล่าวว่าย่อมสัมผัสก็ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมสัมผัส แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ อันนี้เป็นปัญหาที่ควรถาม ในปัญหานั้นควรชี้แจงให้กระจ่างว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรถาม เราไม่ได้กล่าวว่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ ถ้าเรากล่าวว่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ก็ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมรู้สึกต่ออารมณ์ แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา อันนี้เป็นปัญหาที่ควรถาม ในปัญหานั้นควรชี้แจงให้กระจ่างว่าเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมอยาก นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรถาม เราไม่ได้กล่าวว่าย่อมอยาก ถ้าเรากล่าวว่าย่อมอยาก ก็ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมอยาก แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา อันนี้เป็นปัญหาที่ควรถาม ในปัญหานั้นควรชี้แจงให้กระจ่างว่าเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมยึดมั่น นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรถาม เราไม่ได้กล่าวว่าย่อมยึดมั่น ถ้าเรากล่าวว่าย่อมยึดมั่น ก็ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใครหนอย่อมยึดมั่น แต่เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้น ผู้ใดพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเพราะอะไรเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน อันนี้เป็นปัญหาที่ควรถาม ในปัญหานั้นควรชี้แจงให้กระจ่างว่าเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทาน เพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ภักขุนะ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งผัสสายตนะหกนั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้